สวัสดีครับล้อนินจาสี่ร้อยครับส่งมาจากจังหวัดอุดร ก็คือ พี่เขาน่าจะติดตามผมมานานมากแล้วครับก็คือ ตั้งแต่ยังไม่มีรถจนวันหนึ่งมีรถก็ส่งล้อมาทำนะครับก็รู้สึกดีใจเนาะ เคลียร์ผิวทุกอย่างเสร็จครับลอกสียิงทรายแช่น้ำยาเคลือบรูติดหน้าเทปหน้าสัมผัสต่างๆครับ พ่น layer แรกก็เป็นสีเขียวแคนดี้ครับ ตัวเขียวแคนดี้ไม่ได้พ่นยากอะไรเลยครับพ่นปกติเลยแล้วด้วย ตัวเนื้อล้อของนินจาสี่ร้อยครับมันค่อนข้าง เหลี่ยมก้านไม่ได้เยอะครับไม่ได้มีซอกลึกซอกซอยอะไรให้มันซับซ้อนครับมันพ่นง่ายอยู่แล้ว พ่นเขียวเสร็จเช็คดูครับแล้วก็อบที่สองร้อยองศาสิบนาทีครับต่อมาก็มาลงเป็นเคียร์แคนดี้ปกติเลย อุณหภูมิที่ผมใช้ก็คือ ผมพ่นเย็นเนาะแต่ถ้าเป็นปืนเพื่อนๆอ่ะอย่างที่เคยบอกครับ ถ้ามันปืนตัวบอร์ดจีนที่เราซื้อกันทั่วไปครับแนะนำให้ใช้สัก เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศาครับ เพราะว่าอุณหภูมิประมาณเนี้ยครับ ต่อให้เราพ่นพลาดหรือว่าสีกระอักครับเรายังสามารถเอาลมเป่าได้แต่ถ้าเราพ่นสักประมาณแปดสิบองศาสีมันจะละลายครับคือถ้าเราพลาดก็คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้ครับแนะนำเป็น เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศา เรื่องตะขอการห้อยชิ้นงานมีส่วนครับ พยายามให้มันเป็นเหล็กตะขอใหม่จะดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเป็นตะขอใหม่ไม่มีสีติดไฟใน เขาเรียกว่าอะไรกระแสไฟในในโครงที่เราห้อยงานครับมันจะวิ่งดีแล้วมันจะทำให้เราพ่นง่ายครับ สีเขียวผมอบที่สององศาสิบนาทีนะครับก็หน้าตาประมาณนี้เลย โดนไฟก็เป็นอีกเฉดหนึ่งครับโดนแดดก็เป็นอีกเฉดหนึ่ง ก็ประมาณนี้ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสอง powdercoat อยากทำอะไรก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆงานรีบผมไม่ได้รับเลยงานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ครับ ก็นั่นแหละถ้าใครมีปัญหาก็ทักเข้ามาถามได้ครับ สุดท้ายต่อให้เราจะทำดีแค่ไหนก็ตามครับถ้าเราไม่ใช่อ่ะเขาก็ไปอยู่ดีไม่ต้องพยายามอะไรให้มากมายครับ ก็นั่นแหละ แล้วมาเวนี้ได้ไงวะ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ